ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ทักษิณไม่หนักใจไม่กังวลหลังศาลขึ้นตัวตรวจพยานคดี 112 นายทักษิณชินวัตรเดินทางมาถึงศาลอาญารัชดาเวลาประมาณ 8:52 น.สวมเสื้อสีเหลือง สูทสีดำ กล่าวเพียงสั้นๆว่าวันนี้คงไม่มีอะไรเป็นเรื่องของท่านทนาย ส่วนคดีก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นช่วงหลังการปฏิวัติ โดยใช้กฎหมายกระชับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหนักใจหรือกังวลหรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าไม่หนักใจและไม่รู้สึกกังวล ก่อนที่จะเดินขึ้นไปบนศาล มาต่อกันที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีกันบ้างค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางมายังวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หรือวปอ.ให้สัมภาษณ์ถึงการตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ว่า ในช่วงสัปดาห์นี้จะประสานเพื่อพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล โดยการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีจะพยายามทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ โดยจะพยายามพูดคุยให้ครบทุกฝ่าย ขณะที่สัดส่วนรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะพูดคุยรายละเอียดกับทีมงานในวันพรุ่งนี้โดยวันนี้ยังไม่มีการพูดคุยกัน และในช่วงบ่ายจะมีประชุมที่พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นเรื่องภายในพรรคก่อนที่จะประชุมการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี มาต่อกันที่ผลงานของตำรวจไซเบอร์ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 มารดาของนางสาวพลอยร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี 1 กองกำกับการ 3 ว่าบุตรสาวถูกหลอกไปทำงานที่ปอยเปตประเทศกัมพูชา ในลักษณะเป็นพนักงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่นางสาวพลอยได้แอบติดต่อทางไลน์แล้วก็แจ้งว่าถูกหลอกไปทำงานเป็นพนักงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาจริง ไม่สามารถกลับมาได้เนื่องจากถูกกักขัง หลังจากสอบปากคำก็ได้ทำการอายัดบัญชีธนาคารทั้งหมด 4 บัญชี ที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยึดไว้ จนขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องพาตัวนางสาวพลอยข้ามมาฝั่งไทย เพื่อทำธุรกรรมทางการเงิน เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนจังหวัดสระแก้วเฝ้าระวังจนพบนางสาวพลอยใกล้ๆห้างสตาร์พลาซ่าอรัญญประเทศ เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม จึงได้เข้าช่วยเหลือ พาตัวกลับมาพบกับครอบครัว ท่ามกลางความดีใจของครอบครัว และขอบคุณตำรวจไซเบอร์ ที่ช่วยนางสาวพลอยให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย อาลัยสิบตำรวจโทปฏิภาณอุทบูรณ์น้องเหินฟ้า ตำรวจน้ำดีสังกัดสภ.ภูเรือจังหวัดเลย ถูกรถชนขณะลงไปช่วยเหลือรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุโดยร้อยตำรวจเอกกิติอุทบูรณ์รองสารวัตรปราบปรามสภ.ภูหลวงจังหวัดเลย พ่อของน้องเหินฟ้าเล่าว่า เมื่อเวลาประมาณ 1:00 นของวันที่ 17 สิงหาคม ลูกชายไปหาเพื่อนในเมือง ขากลับพบเห็นอุบัติเหตุบนถนน จึงลงจากรถไปช่วยเหลือ ลูกชายและเพื่อนเดินไปขอกรวยยาง ระหว่างนั้นมีผู้ขับขี่รถยนต์อีกคัน ขับขี่มาด้วยความเร็วเฉี่ยวชนลูกชายที่กำลังให้สัญญาณมือ กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยลูกชายจากไปเวลาประมาณ 3:25 น.
ตนสอนลูกเสมอว่าพ่อเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะได้เงินมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นหม้อข้าวหม้อแกงให้พ่อดูแลลูกส่งเสียให้ลูกเรียนเมื่อลูกสอบได้รับราชการที่กองรักษาการโรงเรียนนายร้อยสามพรานตนใกล้จะเกษียณจึงบอกลูกว่ากลับบ้านเรานะซึ่งลูกชายก็ขอย้ายมาที่สภ.ภูเรือจังหวัดเลยก่อนที่จะมาเสียชีวิต เหตุคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทรัพย์ร้านทองภายในห้างทองเยาวราชกรุงเทพสาขาห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีรัชดาคนร้ายเป็นชายหนึ่งรายสวมหมวกแก๊ปสีขาวใส่แมสปิดบังใบหน้าสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงสีดำมีกระเป๋าสะพายข้างทำทีเข้ามาขอดูทองก่อนจะชิงทรัพย์ทองคำหนัก5 บาทหลบหนีไปชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล1และสน.ห้วยขวางสามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณ17 ปีได้บริเวณแฟลตแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าต้องการจะพูดอะไรหรือไม่ผู้ต้องสงสัยพูดสวนกับผู้สื่อข่าวว่าจะให้ผมพูดอะไรก่อนจะถูกควบคุมตัวเข้าห้องสืบสวนไปมีรายงานว่าผู้ต้องสงสัยได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีจนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและทิ้งอาวุธปืนที่คลองรังสิตก่อนที่จะวกกลับมาพื้นที่ห้วยขวางอีกครั้งเนื่องจากทางครอบครัวได้โทรไปเกลี้ยกล่อมจนถูกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ตรวจยึดของกลางคือสร้อยข้อมือทองคำมูลค่า5 บาทและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุส่วนอาวุธปืนอยู่ระหว่างดำเนินการค้นหานำมาเป็นพยานหลักฐานเพิ่มเติม ชมรมผู้ปกครองโรงเรียนราชวินิตบางแก้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมคอนเสิร์ตระดมทุนราชวินิตบางแก้วรินซิมโฟนีเพื่อสมทบทุนเดินทางไปแข่งขันกีฬาเทศกาลดนตรีที่ประเทศมาเลเซียนายวรพันธ์สินพิพัฒน์ประธานชมรมผู้ปกครองนักเรียนและศิษย์เก่าโรงเรียนวงโยธวาทิต RWB Band โรงเรียนราชวินิตบางแก้วกล่าวขอบคุณวงแคสและรุ่นพี่ที่มาสร้างรอยยิ้มรวมไปถึงวงโยธวาทิตโรงเรียนสุรนารีวิทยาที่มาสร้างสีสันเดินทางมาแสดงโชว์ในครั้งนี้ซึ่งหากท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันสามารถสนับสนุนได้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาเมกะบางนาหมายเลขบัญชี 186-8-21121-7 ชื่อบัญชี RWB Band
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ